สวัสดีครับพบกับช่องสาระฟุตบอลในวันที่ 18 สิงหาคมค.ศ. 2021 นะครับ แจ่มมากนาเกลส์มันน์ ชูคู่เซนเตอร์แบ็กพาบาเยิร์นซิวแชมป์ครับ ยูเลียน นาเกลมันกุนซือบาเยิร์นมิวนิกยกความดีความชอบให้กับคู่ปราการหลังอย่างนิคลาส ซูเลอร์และ ดาโย อุปาเมกาโนหลังพิชิตโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไป 3-1 สอยแชมป์ DFL ซุปเปอร์คัพ 2021 มาครองพร้อมทำหล่ออุทิศแชมป์รายการนี้ให้กับนายใหญ่เสือใต้คนก่อนครับยูเลียน นาเกลมัน เฮดโค้ชหนุ่มไฟแรงของบาเยิร์นมิวนิกกล่าวชื่นชม นิคลาส ซูเลอร์และดาโย อูปาเมกาโนสองผู้เล่นเซนเตอร์แบ็กว่าโชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยมและคุมเกมรับได้อย่างมั่นคงหลังจากที่ทัพเสือใต้บุกไปเอาชนะโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไป 3-1 ถึงสังเวียนแข้งซิกนันอิดูนาพาร์คคว้าแชมป์ DFL ซุปเปอร์คัพ 2021 เมื่อวันอังคารที่ 17 สิงหาคมที่ผ่านมาครับโรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้โขกให้บาเยิร์นขึ้นนำไป 1-0 ในนาทีที่ 41 และหลังจากเริ่มครึ่งหลังได้แค่ 4 นาทีโทมัส มุลเลอร์ได้จบเกม แบบง่ายๆบวกสกอร์ให้เสือใต้หนีเป็น 2-0 ครับอย่างไรก็ตามนาทีที่ 64 เสือเหลืองมาได้ประตูตีไข่แตกจากการยิงสุดสวยของมาโครอยจากนั้นนาทีที่ 74 บาเยิร์นได้ประตูย้ำชัย 3-1 จากการสังหารของเลวันดอฟสกี้เจ้าเก่าทำให้เสือใต้คว้าแชมป์ DFL ซุปเปอร์คัพมาครองเป็นสมัยที่ 9 ครับเราเล่นเกมรับกันดีมากเราเล่นด้วยความดุดันเราชนะการแย่งบอลได้ตั้งแต่ด้านบนของสนามนิกกี้และอูปาเล่นได้มั่นคงมากๆในแดนหลังถือเป็นการพัฒนาที่ยอดเยี่ยมสำหรับ พวกเขาทั้งสองกุนซือวัย 34 ปีกล่าวเอาไว้ครับถือเป็นการได้แชมป์รายการแรกของนาสเกลมันในฐานะกุนซือบาเยิร์นแต่เจ้าตัวเลือกที่จะมอบแชมป์รายการนี้ให้กับบุคคลอื่นๆโดยเฉพาะฮันซี่ ฟลิกอดีตกุนซือเสือใต้ที่ปัจจุบันเป็นเทรนเนอร์ทีมชาติเยอรมนีครับ เรามีเวลาฉลองไม่มากนักสำหรับแชมป์นี้ถือว่าเป็นรางวัลสำหรับฤดูกาลที่แล้วเพราะฮันซี่ ฟลิกพาทีมชุดนี้คว้าแชมป์ลีกผมมีความสุข แต่แชมป์นี้ควรเป็นของคนอื่นมากกว่าผมอดีตนายใหญ่ แอร์เบไลป์ซิกได้ระบุเอาไว้ครับสำหรับช่องสาระฟุตบอลก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่องสาระฟุตบอลด้วยนะครับ